Nom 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 nom.
สวัสดีครับ พวกเราพวกเราวันนี้รายการพากินนะครับผมเก่งครับ
ลูกตาค่ะ
วางครับวันนี้พวกเรานะครับจะมาพามากินกันที่ตลาดศาลเจ้านะครับ เอาละครับวันนี้ก็มาถึงร้านแรกนะครับ ที่ผมจะพามากินเอ่อกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายทอดนะครับกุ้ยช่าย แล้วกุ้ยช่ายแบบธรรมดาแล้วก็กุ้ยช่ายทอดนะครับไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาสองอย่างเลยครับ นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับกุ้ยช่าย
อย่าเดินเข้าใกล้กล่อง
เรามาดูกันดีกว่าครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง
ดูหน้าตามันดูหน้าตา
กุ้ยช่ายกินกัน เราจะกินแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มดูก่อนนะครับ อืม
หน้าตายังไงครับยังไง
อร่อยครับแต่ถ้าน้ำจิ้มน่าจะอร่อยกว่านี้ อร่อยครับอร่อย
เขาหล่อมากเลยปะ โอ้ยหล่อมากซิกแพคแน่นๆนะคะวันพรุ่งนี้ไปเจอสามที่ที่แรกบิ๊กซีกี่โมงนะ แล้วสามโมงไปที่ไหนอ่ะ
นี่นะครับเราใส่น้ำจิ้มไปแล้วนะครับเรามาดูกันว่า
ห้าโมงเย็น
รสชาติจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน
นี่ค่ะสามสถานที่แบบนี้เอาขอเสียงอีกรอบหนึ่ง นอกจากพี่พุทธแล้วนะคะ ยังมากับพี่เชาเชาของเราด้วยดีเจเชาเชารับรองว่ากิจกรรมเนืองแน่นมีความสนุกรอน้องๆหนูๆ
อืม อร่อยขึ้นครับ ความ รสชาติของน้ำจิ้ม
นะคะส่วนวันนี้
เอามันเข้ากับกุ้ยช่ายได้ดีครับ
ขายของกันไปช้อปปิ้งกันไป
อร่อยครับอร่อย
เอาพัดน้องแมวในกบคอคอของเรากันไปก่อนนะคะพัดให้สิ่งดีๆเข้ามาเพราะว่า
ถึงร้านแล้วถึงร้านแล้วครับ
เอาดิขายกันเลยทำพูดเลย
ตอนนี้ครับถึงหน้าร้านข้าวเกรี๊ยวปากหม้อนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหน
เราให้เขาทำ
รอหน่อยครับรอหน่อย
ที่ลืมครับลืม ลืมให้ตากล้องชิมครับ
เดี๋ยวได้
ลืมให้ตากล้องชิมครับเมื่อกี้อะไรให้ตากล้องลองชิมดู ไงครับรสชาติเป็นไงบ้าง โอเคครับ
ไม่ต้องมัดปากถุงเลย อ่าได้มาแล้วครับผม มาชิมดูกัน นี่มีน้ำกะทิด้วยนะ ลองชิมดูก่อนนะ อืม อร่อยมากครับ อืม อร่อยมากเลย ตากล้องชิมไหมครับตากล้องตากล้อง
ชิมครับชิมชิม
มาเลยครับ อืม
อืม
อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยเนาะ
จัดมาเลยจัดมาเลย ตากล้องชิมน้ำกะทิหน่อย อืม
ใช่ผมว่ามันคือน้ำกะทิครับ
อร่อยมาก ครับน้ำกะทิครับ เรามีสปอนเซอร์นะครับวสันต์ครับ
ทุย
มีทุกคนครับมีทุกคนครับ
นี่ครับนี่ที่ของโปรดผมเลยครับที่ไหนก็มีขายครับ
ตาวสันต์ครับ
เบียร์สดเบียร์หวานใช่ไหม
น้ำโคลา ไอ้ครับ โคลาแก้ม
โคราชแก้วครับ
ชอบกินกินตั้งแต่เล็ก
หกนี้ครับ ยี่ห้าครับ
อะไรนะ ฮะ
ครับ
สตรอเบอรี่แก้ว
สตรอเบอรี่แก้วด้วยครับโคราชแก้วสตรอเบอรี่แก้ว โคราชนะ สตรอเบอรี่ ครับ
ได้ยินป่ะมันเวลาพูดมันกลัวไม่ได้ยินนะต้องอัดไว้เสียงอัดอยู่ป่ะ ก็อัดตอนเอาไม่เป็นไร
อืม
นี่ครับ โคล่าน้ำโบราณครับ สตรอเบอรี่ออกแนวเหมือนนมเย็นนะ
ไปครับเอาไปกินกันต่อเลยครับ
ไปครับไปกันต่อดีกว่า นั่นด้วยนะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านไก่ย่างนะคะ
สวัสดีครับ ปี ตรงนี้ไหมหนึ่งนะ
ไม่ต้องเลย
ร้อยห้าสิบ ไปแล้วครับ ข้าวเหนียวได้ไหม ข้าวเหนียวได้ไหม
เราต้องซื้อด้วยดีกว่า
อิน อินอิน
เราไปกินเอง
อิน
เอาเลยเราซื้อเลย
ถือครับถือถือถือ
ผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวครับร้านนี้ต้องอร่อยแน่นอน
ยี่สิบห้าบาทครับ
โอ้เรากินกันหลายคนเลย
อันนี้มาละสามสิบได้ครับผมได้ครับผมทิ้งได้เลย ตูดไปยี่สิบนี่ไปยี่สิบ มีอยู่สิบนึงเราเลี่ยงกัน
กินไม่กล้อง อยากได้ช็อตตุ๊กตุ๊กเมื่อกี้มากเลย
เหรียญห้ามีไหม
มาดูติดไหม
ลองเกิดห้าบาท อันนี้สามสิบบาท
ชิมเลยอ่ะหรือรออังก่อน
เอาชิมเลยชิมเลยชิมเลยไม่ต้องรอ
กินเลยกล้องดูครับเอาไปกล้องดูด้วยกล้องดูด้วย
มีอีกชุดไหม
นี่ค่ะแล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะไก่ย่าง
มีมีอีกชุดไหม กี่สิบ
น่ากินมากเลย
นะ
ไปเลยกัดเข้าไปเลย ไม่เป่าก่อนลากก่อนกัดล่ะ
ไม่ร้อน อร่อยมากเลยค่ะ
รสชาติเป็นไงครับเหมือนไก่ไหม
ลองชิมไหมคะ
เหมือนไก่ไหมครับรสชาติ
ไก่สิคะไก่
รสชาติก็น่าจะเหมือนไก่
ได้มาแล้วได้มาแล้ว ไม้ใหญ่มากเลยครับ
กินเลยค่ะ
ถ้าใครดูใครดู
สามสิบบาทเอง
ขาด้วย
เนี่ยเนี่ย
นี่
พอแล้วมั้ง
นี่ดูครับไม้ใหญ่มากเลยครับ
ระวังระวังข้างหลังระวังข้างหลัง
สามสิบบาทเองครับ ถูกถูกถูก มาลองชิมกันก่อน
โอ้เลยเก็บนะยาวๆไม่สุดยอด
อืม
เออเดี๋ยวตุ๊กจะกินทองม้วน
อืมไก่นุ่มมากเลยครับ อร่อยครับ กินไหมกินกินไหมกินไหม
ลองลองชิมครับลอง
มันต้องชิมเดี๋ยวร้อนร้อนหน่อยครับ บอกก่อน
เฮ้ยเนี่ยไม่อยู่ทางผมอ่ะ
เนื้อไก่นุ่มมากครับ
นุ่มครับเนื้อไก่นุ่มมาก พูดเลย เออ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าร้านทองม้วนสดแล้วนะคะ
หมูสับมะพร้าวอ่อนครับร้อนๆเนี่ย
เอา เท่าไหร่คะ
สามสิบบาท
มาเดี๋ยวเพื่อนมาถ่ายรายการ ถ่ายการผสมปูน ไม่ตรงทองม้วนหน่อย
เดี๋ยวมาชิมก่อน
อ่าต้องกินไก่ก่อน
ครับขอแลกเหรียญละสี่สิบบาท
เหรียญเลย
ต้องกินไก่ก่อน
สักครู่นะครับ
อืม
นี่ก็ได้ทองม้วนสดมาแล้วนะคะ เก่งกินไหมคะ
ตุ๊กก็เปิดนะตุ๊กก็ยื่นไปให้กล้องเห็นนะกล้องตุ๊กก็ยื่น
อืมมาดูดูหน้าตามัน
นาวาหกค่ะ โอ
หน้าตาหรูหรามากเลย
อ่า เนี่ยค่ะ
ให้ตากล้องชิมก่อนนะให้ตากล้องชิมก่อนนะ
เอาตากล้องคะตากล้องเอาสีไหนคะ
เอาสีม่วงครับ
ร้อนมากค่ะ
ม่วงลอย
ร้อนนะระวังครับร้อน
ม่วงลอยโอ้ยร้อนที่สุด
โอเคนะคะ ร้อนชิบหายเลยค่ะ
ไม่ใช่หมายถึง
นี่ค่ะตากล้อง
ร้อนนะครับร้อนเป่าก่อนนะเป่า
อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อย
อร่อย
เป่าสิ
ร้อนร้อนมากเลย
สิ่งทั้งปวงไว้ที่เจ้าด้วย
เออร้อนมากเลยอะค่ะ
เดี๋ยวร้อนมากๆเลย
ดูสภาพการกินนะ
กินได้ไหมเนี่ย
กินได้นะครับกินได้ร้อนนะร้อน
อร่อยมากเลยค่ะ
กินต่อ กินต่อนะ
อร่อย
อืม
มีมะพร้าวด้วย
เนื้อปลาอยู่ตรงไหนอะ
อืม
ถือว่าอร่อยครับอร่อย อร่อยครับอร่อย หวานหวานนุ่มๆเนื้อปลาอยู่ตรงไหนครับ
แต่ร้อนมากเลยค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขาหมูในตำนานในตำนานเลยนะครับเขาลือกันว่าที่เนี่ยอร่อยอร่อยเดี๋ยวผมจะลองชิมดู
เนี่ยดู
ตากล้องเขาก็บอกว่าอร่อยเดี๋ยวลองดูฮะ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ร้านเต็มเลยฮะ
ดูดูบรรยากาศในร้านนะครับ
โอ้โห ผมไม่รู้จะนั่งตรงไหนเลย
คนในร้าน เต็ม
ได้กินข้างถนนแน่นอน
เต็ม
ได้กิน
อาจจะต้องซื้อมากินข้างนอกนะครับ ไม่เป็นไรครับเรารอได้ครับเพื่อความอร่อยครับ
เราได้
มาอยู่รอคิวครับ มาอยู่รอเอาแล้วครับตอนนี้เราเข้าในร้านนะครับมีผู้หญิงใจดีสองคนเมื่อกี้อุตส่าห์รีบกิน ให้เราได้มานั่งนะครับ
ซาอะไรจ๊ะ
อ่า
ข้าวมันไก่ไม่เอานะ
ไม่เอานะไก่รั่วไก่รั่วใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ขา
จานหนึ่งแล้วก็
ขาหมู
ใส่ไข่ไหมคะ
ไข่ครับ
เอาขาหมูพิเศษครับ
ใส่ไข่เหมือนกันใช่ไหม
ใส่พิเศษ
กินไหมคะกินกินไหมคะกินข้าวกินไหมคะ
กินอีกแล้วนะครับ
เนาะมาเต็มพิเศษหรือธรรมดาพิเศษ
เอาพิเศษค่ะ
เอาพิเศษใช่ไหมไก่รั่วนะ
ค่ะ
เอากินข้าวมา ข้าวมันไก่ข้าวขาหมู
มีมีข้าวมันไก่ข้าวหมู
ได้ไป
ไปนั่งเลยครับ
สั่งเพิ่มเลยสั่งเพิ่มเลย
เดี๋ยวก็มาเสิร์ฟ
บอบอบอข้าวสามเออ
พี่ครับ สั่งสั่งเพิ่มหนะครับสั่งเพิ่ม
มันเปียกเดียว
อืม
ซาอะไรอีกคะเอายกก่อนเลย
อยู่ว่าอยู่ไหน เอาข้าวขาหมู
ใส่ไข่ไหม
ไม่ไม่ใส่
ไม่ใส่ใช่ไหม โน้มาไก่ใส่ทุกอย่างไหมเครื่องในก็เลือกเอาไหม
เครื่องในกับเรือ
ข้างในกับเลือดเอาไหม
เอา มาไก่ล้วน
ไก่รั่วใช่ไหม
ไก่ล้วน ก็มีการงงเล็กน้อยกับลูกจ้างพม่า ดูหน้าตากล้องเราท่าทางหิวโหยมากครับ
ต้องต้องแบบเราอ่าโอเคอย่าลดอย่าลด
ฉันหิว
พี่อาว่าไงบ้างครับหลังจากกินมา
หลังจากกินมาเนี่ยก็อร่อยทุกร้านนะแต่ว่า
อร่อยทุกร้าน ไม่อร่อยก็โดนแม่ค้าตบครับบอกไม่อร่อย
ครับผม
น้องหยกว่าไงบ้างน้องหยกกินอะไรไปบ้างครับ
จ่ายไปไม่ ตอนนี้จ่ายไปไม่ถึงร้อยเลย
ยังไม่หมดเลย
ไม่มาเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ทำไมยังไม่อร่อย
ตอแหลหรือเปล่าครับ
มันกินยากค่ะ
กินได้ น้องตุ๊กแล้วน้องตุ๊กว่าไงบ้าง
อะไรคะ
อร่อยไหมครับ
เพราะว่าอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ค่ะหมดแล้วค่ะ
นะเด็กคนเดียวนะ
ค่ะ เด็กหลายคนค่ะ
ตอนนี้จ่ายไปคนไม่ไม่ถึงร้อยเลยครับ
ร้านขาหมูตำนานนะ
อิ่มมากเลย
โอเคครับผมก็ได้มาแล้ว ข้าวขาหมูในตำนาน ดูนะดูก่อน
กินครับกิน
คือ
กิน
กินไปนี่ความเบาหวานและความดันขึ้นแน่นอน เรามาชิมกันดีกว่า
กินกันเลยครับกินกันเลย สปอนเซอร์สปอนเซอร์
อย่าเร็วอย่าเร็วซูมตามไม่ทัน ช้าๆดึงแบบไม่ไม่ตอนตอนตักอะตอนตักอะช้าๆหน่อยซูมตามเข้าไปไม่ทัน
เขาสั่น
ตักเลยตักนะเฮ้ยอย่าอย่าเร็วเอาโอเค
อืม
หน้าก็รู้นะครับว่าไม่ตอแหลครับ
ไม่ตอแหล อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยครับหมูติดคอ
หมูติดคอ
นี่นะครับเดี๋ยวเรามา
กินกันก่อน
พบกันใหม่ดีกว่าครับเดี๋ยวขอกินก่อน
Nom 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 nom.
ดูพุงพุงออกเลยครับพุงออก
นะครับโอ้โห
ใส่จมูก
หลังจากกินเสร็จนะครับอร่อยมากครับร้านนี้ดูความอิ่มดูจากพุงเนี่ยพุงของทุกคนนะครับว่ามันแน่นขนาดไหนฮะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปกินขนมหวานป้ายากันเป็นที่สุดท้ายนะครับไปกันเลยครับ
ครับ สุดท้ายนี้เราก็มากินร้านเป็นขนมหวานที่ร้านป้ายาครับซึ่งเป็นร้านที่อร่อยมากที่สุราษฎร์ธานีครับเราจะสั่งดีกว่า หาของจะมานะครับก็สุดท้ายนี้ก็หวังว่าท่านท่านผู้ชมคงจะชอบและหวังว่าคงจะมาเที่ยวกันเยอะนะครับขอบคุณครับ
ครับ
มาถ่ายทำไมในห้างเดี๋ยวก็โดนหรอก
ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้พี่โมหิวมาก ครับ กล้องของเราหิวมากครับ
ครับผมจากรอเก่งขี้มาก็นานเวลานานนะ
ผมขี้มาประมาณห้านาทีครับไม่รอไม่ไหวครับ
นาทีนะสิบนาที
ฟังได้สองเพลงนะสิบนาทีเองเหรอ น้องหยกของเรานะครับ ยก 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 เรียกไม่หันนะครับยิงเป็นคนที่ยิงมากๆเลย
ไปนะเดี๋ยวพอเราพาไปกินกันต่อนะ
ไปครับ ตก อ่า ไปครับไป
ตัดบ๊อบตัดบ๊อบ
ดูตากล้องของเรานะ
เด็ก
แดก รอไม่ไหวก็ต้องแดกก่อน
ตากล้องเราแดกก่อนนะ
อะไรครับ
อะไรนะ
อะไรครับ
อะไรสัตว์อะไรสัตว์
ร้อยจัด
เอาไหมลองกิน
เอามากินมั้ง
แม่กี้แต่ทำงานเลย
ว่างอีไปตึ้งมัดพอดี
ตอนนี้ก็ประมาณเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
ยัดยัด
ฮะ
เวลาเท่าไหร่แล้ว
ยัด ยัดกับพี่โบอาร์ตกับพี่โบ
อะไรนะ
อาร์ตกับพี่โบ
อ่าเรามีของดีนะครับเมื่อกี้ผ่านไป อาร์ตกับโบครับ น่าจะเจอกันที่ตลาดแน่ๆ ต้องเปิดไฟได้ปะ
ไปบัวมา
เอ้ยระวังรถ เดินได้รถยนต์คิดได้
เดินไปดิเราอยู่ข้างหลัง
หลงข้าวเลย
ฮะ นี่ไงพี่โม
หลงข้าว
กินตลอดทาง
ตอนนี้เวลาก็หกโมงกว่าๆแล้วนะครับ
ช่างภาพผู้หิวโหย ช่างภาพผู้หิวโหย
เดี๋ยวเดี๋ยวของจริงคุณก็ไม่หรอกบางลังเลยกัน
ไม่โมมันก็ต้องออกเหมือนกัน
มีบางลังบางลัง ไปตอนตายตรงผีดิ
แสงเริ่มน้อยแล้วนะครับตอนนี้เราต้องทำเวลาไม่รู้รอใครขี้ครับเมื่อกี้ รอไอ้ตุ๊กครับไอ้ตุ๊ก
ไอ้ทักษิณครับ
ไอ้ตุ๊กขี้ครับเมื่อกี้ตุ๊กขี้
ไอ้ทักษิณสามานะครับ
บอกแล้วใช่ไหมตุ๊กอยากกินนมเปรี้ยวกับโยเกิร์ต
มึงอะไม่เด็ก
เราเข้าทางนี้กันเลยดีกว่า
ไปข้างหน้าจะถ่ายใหม่ไหมฉากเมื่อกี้หรือว่าโมว่าได้แล้ว
ไม่เดี๋ยวเสียงดังเลย
ไม่เอาเสียงเอาแค่ภาพโมว่าได้
ได้ผมว่า
ไม่แบ่งกัน
เดี๋ยวนี่หกใบแก้วกี่ใบอ่ะเดี๋ยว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  แล้วนี่เดี๋ยวเอาไปตัดเองได้
ได้
สวัสดีครับพวกเรา
เดี๋ยว ไม่เหรอไม่ปะ
ฮะสิบหกวิเลยตอนนี้ ไว้ก็ได้ คลิปนี้ยาวแน่นอน
สวัสดีครับ
เอา เอากูนำเองก็ได้ พร้อม พร้อมยัง พร้อม
ถ่ายตลอดเลยนะ
ใช่ตลอดเลย จะได้ไม่ปลาจดเด็ด แต่กูเลย ตัดเนื้อ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.